นิทานพื้นบ้านไทยเรื่อง นางนากกับนายป่าน แต่ไหนแต่ไรมาในหมู่บ้านท้องถิ่นไทยมักจะมีเรื่องเล่าขานกันถึงนางนาคและนายป่านซึ่งเป็นเทพเจ้าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นางนาคเป็นเทพธิดาผู้งดงามมีร่างกายครึ่งบนเป็นนางพญาครึ่งล่างเป็นงูพันพิฆาตสถิตอยู่ในบึงน้ำหรือป่าลึกหน้าที่ของนางนาคคือปกปักรักษาแหล่งน้ำและป่าไม้ให้คงอยู่อย่างสมบูรณ์ ส่วนนายป่านคือเทพชายผู้ดูแลรักษาทุกสรรพสิ่งในป่าทั้งต้นไม้สัตว์ป่าและผืนดินเขามีสภาพร่างกายเหมือนมนุษย์แต่ร่างกายมีขนหยับคลุมทั่วทั้งยังมีเขาและเล็บเหมือนสัตว์ป่า นางนาคและนายป่านมักจะมาพบปะกันเพื่อปรึกษาหารือว่าจะทำอย่างไรให้สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติในบริเวณนั้นคงความสมบูรณ์ไว้ได้เรื่องราวของทั้งสองจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักและการอนุรักษ์ธรรมชาติไปพร้อมๆ กัน ชาวบ้านจะบูชานางนาคและนายป่านด้วยการรักษาแหล่งน้ำและป่าไม้ให้สมบูรณ์ไม่ทำลายทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองเพราะเชื่อว่าหากทำให้ธรรมชาติถูกทำลายไป นางนาคและนายป่านก็จะลงโทษด้วยการสร้างความวิปริตให้เกิดขึ้นในชุมชนนั้นแน่นอน